ระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้อง มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินก็รอขันหมากพี่มา คอนเทนต์มีรอบตัวเนาะ <laughs> เฮ็ดนั่นแล้วก็แล่นแซ่อันนี้อยู่หั่นละแม่บ้านเนาะงานของเราก็มีอยู่ในบ้านอยู่รอบๆบ้านนี่แหละ ลงเครื่องก่อนเด้อครับพี่น้องเอาผ้าลงเครื่องก่อนเอองานเฮากะอยู่ในบ้านเนาะจักสิไปซ้ายไปใส่น้ำมูกกับว่าเป็นละ หากพี่รักจริงก็อย่าประวิงเวลา รีบมาแต่งตามฟูควันเติงเตอ รอขันหมากมาถึง บ้าน หลายเดือนแล้วมันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินทุกวันเติงเตอ รอขันหมากมาถึง บ้าน หลายเดือนแล้วญาติมาจากปลูกเตรียมสถานที่ว่าจะปลูกบักฮุงก็ปลูกว่าได้ก็ก็เตรียมดินไว้ก่อนด้วยการเอาปุ๋ยเอาไปหันมานี่ก็ต้อง ล่อลูกล่อไทเฮือน ถ้าไป เนี่ยยายไปบ่เป็นยายนะ เป็นคนที่ระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้องเอ็นถ้าไม่มีคนนำทาง ยายไปไม่เป็นเลย ยายต้องรอ รอน้องรอ คอนเทนต์มีรอบตัวเนาะ <laughs> เฮ็ดนั่นแล้วก็แล่นแซ่อันนี้อยู่หั่นละแม่บ้านเนาะงานของเราก็มีอยู่ในบ้านอยู่รอบๆบ้านนี่แหละ ระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้อง คอนเทนต์มีรอบตัวเนาะ <laughs> เฮ็ดนั่นแล้วก็แล่นแซ่อันนี้อยู่หั่นละแม่บ้านเนาะงานของเราก็มีอยู่ในบ้านอยู่รอบๆบ้านนี่แหละ ญาติมาจากปลูก เตรียมสถานที่ว่าจะปลูกบักฮุงก็ปลูกว่าได้ก็ก็เตรียมดินไว้ก่อนด้วยการ เอาปุ๋ยเอาไปหันมานี่ก็ต้อง ล่อลูกล่อไทเฮือน ถ้าไป เนี่ยยายไปบ่เป็นยายนะ เป็นคนที่นะ ไม่เห็นพี่มา แต่งงาน รู้ไหม ทางบ้านน้องเตรียมกา มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นิน มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นิน มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นินทา หากพี่รักจริงก็อย่าประวิง เวลา รีบมาแต่งตามสัญญาเถิดพี่จ๋า อย่าช้า อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากที่มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากประวิง เวลา รีบมาแต่งตามสัญญาเถิดพี่จ๋า อย่าช้าเอ็นถ้าไม่มีคนนำทาง ยายไปไม่เป็นเลย ยายต้องรอ รอน้องรอรอขันหมากพี่มา รอรอขันหมากพี่มา เอาของรอไว้ จะให้น้องคอยคอยขันหมากไปอีกกี่วันพี่อ้างทำเฉยเมยน้องคงต้องกิน ยาตาย เลย อย่าให้น้องคอยไปหันมานี่ก็ต้อง ล่อลูกล่อไทเฮือน ถ้าไป แล้วยายไปบ่เป็นยายนะ เป็นคนที่มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นินที่มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากไปไม่เก่งนี่ก็คือข้อเสีย ผู้ใดไปได้ก็ไปโลดเด้อให้เก่งให้เป็นคนเก่ง ยายสะอ่อนคนเก่งแต่ว่ายายไปใส่บ่เป็น อย่าหลอกอย่าลวง ทุกวันตั้งตา รอขันหมากมาถึง บ้าน หลายเดือนแล้วรอขันหมากพี่มา เอาของรอไว้ จะให้น้องคอยคอยขันหมากไปอีกกี่วันนะ แม่นพี่มา แต่งงาน รู้ไห ทางบ้านน้องเตรียมข้า อย่าหลอกอย่าลวง น้องเศร้า โศกสัน ทุกทุกวันข้าวกินไม่ได้ กันเลยพ่อผู้ห่วงมาลัยหากรักเราจริงจากใจ ให้เตรียมกันมาพี่สัญญาเถิดพี่จ้าอย่าช้าเลย คุณได้เห็น <laughs> ลองเพลงเป็นอย่างจังแล้วปล่อยแล้ว <laughs> สบายสบาย สวัสดีเด้อกันเลยพ่อผู้ห่วง มาลัยหากรักเราจริงจากใจ ให้เตรียมกันมาพี่เลย อย่าให้น้องคลอนนะเม็นที่มา แต่งงาน รู้ไหม ทางบ้านน้องเตรียมข้า มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากมันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นินทา มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นินทา หากพี่รักจริงก็อย่า เอ่ย หากพี่รักจริง ก็อย่ามัวนิ่ง อยู่เลยหากแม้ มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะ นินลงเครื่องก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาผ้าลงเครื่องก่อนเอองานเขากะอยู่ในบ้านเราจะสิไปซ้ายไปใส่น้ำมูกกับว่าเป็นละ รอขันหมากพี่มา เกียรติยายหน่อยเป็นคนขยันตั้งแต่ลงตัวตั้งแต่ยายหน่อยอายุหลายขึ้นหลายขึ้นนี่มันเฮ็ดบ่ไหวเนาะก็เลยเป็นสิละแต่กี้จะบ่มีเป็นแบบนี้หรอกคู่มือนี้เอาไปไม่เก่ง นี่ก็คือข้อเสียผู้ใดไปได้ก็ไปโลดเด้อให้เก่งให้เป็นคนเก่ง ยายสะอ่อนคนเก่งแต่ว่ายายไปใส่บ่เป็นคึกคักเนาะรากเอออันหูปวกมันเป็นธรรมดาเด้อ จักสิปลูกได้บ่ได้ถ้าปลูกบ่ได้ก็จะตีแบ่งสละหาปลูกหมองใหม่เนาะ จากนั้นระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้องวันตั้งตา รอขันหมากมาถึง บ้าน หลายเดือนแล้วไปไม่เก่งนี่ก็คือข้อเสีย ผู้ใดไปได้ก็ไปโลดเด้อให้เก่งให้เป็นคนเก่ง ยายสะอ่อนคนเก่งแต่ว่ายายไปใส่บ่เป็นเอาของรอไว้ จะให้น้องคอยคอยขันหมากไปอีกกี่วันกลับมาปลูกกันมักเลมอน ปลูกเลมอนใส่กระถาง บัดนี้ก็จะมาเอาผาไปไม่เก่ง นี่ก็คือข้อเสีย ผู้ใดไปได้ก็ไปโลดเด้อให้เก่งให้เป็นคนเก่งยายสะอ่อนคนเก่งแต่ว่ายายไปใส่บ่เป็นมา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากยายมาจากปลูกเตรียมสถานที่ว่าจะปลูกบักฮุงก็ปลูกว่าได้ก็ก็เตรียมดินไว้ก่อนด้วยการเอาปุ๋ยเอา ลงเครื่องก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาผ้าลงเครื่องก่อนเอองานเฮากะอยู่ในบ้านเราจะสิไปซ้ายไปใส่น้ำมูกกับว่าเป็นละ เลย อย่าให้น้องคอย